ยอมรับแบบไม่อายกวินดูวานให้เมียเป็นช้างเท้าหน้า เป็นที่พูดกันอย่างมากหลังจากที่ได้เปิดหน้าลูกชายแล้ว หลังจากที่ปิดเป็นความลับมานานกว่าหนึ่งปีสำหรับปุ้มปุ้ย พรรณทิพาและกวินดูวาน คู่สามีภรรยาที่ทั้งเก่งและขยัน แถมยังรวยมากๆ แม้หนุ่มกวินจะเคยออกมายอมรับว่าหาเงินได้น้อยกว่าภรรยา และยกให้เธอเป็นช้างเท้าหน้า แต่ทั้งสองก็ไม่เคยทอดทิ้ง และช่วยเหลือ support ดันกันมาตลอดล่าสุดได้มีการปิดบ้าน สิบสอง ล้านให้สามี เป็นของขวัญปีใหม่ โดยปุ้มปุ้ยโพสต์ภาพสลิปโอนเงิน สิบสอง ล้านกว่า ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เขียนข้อความว่าคิดอยู่นานว่าปีใหม่จะให้อะไรเป็นของขวัญ บ้านเป็นของเราแล้วนะ ไปเอาโฉนดได้เลย สวัสดีปีใหม่ที่รัก ฮี่ฮี่ ท่ามกลางเพื่อนๆแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีสำหรับปุ้มปุ้ย พรรณทิพากับสามีนักร้องดังกวินดูวานนั้น ก่อนหน้านี้ไม่นานทางด้านหนุ่มกวินก็เพิ่งถอยรถหรูป้ายแดง ให้ปุ้มปุ้ยเป็นของขวัญวันคริสต์มาส หลังจากที่เดือนเมษายน ปุ้มปุ้ยเองก็เพิ่งถอยรถหรูป้ายแดงสีเหลืองให้กวินเช่นกัน โดยทางด้านฝ่ายชายดีใจจนน้ำตาไหล ซึ่งขณะเดียวกันทางด้านปุ้มปุ้ยนั้นก็เคยมีดราม่าถูกจับผิดเรื่องความรวย ซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับว่าการดึงให้คนอื่นต่ำลง มันทำให้คุณสูงขึ้นเท่าไหร่พร้อมยืนยันว่าตนนั้นทำงานเป็นตั้งแต่เด็ก ส่วนสามีก็ไม่ได้รวย แต่เป็นสามีที่ดี และแม้ว่าสามีจะรวย ก็ไม่เคยคิดหยุดทำงานด้วยตนเอง